สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาจัดผลไม้นะคะป้อนน้องช้างสี่เชือกนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะก็จะมีแม่แบงค์มีน้องต๊อกแต๊กมี พี่วันดีนะคะ ก็จะมี อ ของคุณพี่สันสนีสี่ร้อยนะคะ แล้วก็ของคุณพี่ไพลินนะคะสี่ร้อยของคุณสุพันสุพันิกานะคะหนึ่งร้อยคุณต้อมหนึ่งพันนะคะ คุณแอนสองร้อยคุณชมพู่สองร้อยนะคะ คุณวิซิเมนะคะ แล้วก็คุณฮาริมะ คุณพิลินหนึ่งร้อยคุณมุกสุดาสองร้อยคุณพนิตาหนึ่งร้อยแล้วก็คุณทวัชชัยนะคะทวัชชัยสองร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะจัดนะคะ แล้วก็จะมียอดที่แบบว่าไม่มีชื่อมานะคะ ไม่มีรายชื่อมานะคะ แล้วก็จะรวมก็จะเทผลไม้นะคะ รวมยอดมาเทรวมกันเลยนะคะ กับคนที่กับผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งคะแนนเข้ามาแล้วมีรายชื่อนะคะ ดังที่กล่าวมาเมื่อกี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเป็นรายชื่อเป็นเอ่อเราจะรวมยอดนะคะ รวมยอดแล้วก็เทรวมกันไปเลยนะคะ ตามยอดที่เข้ามานะคะ บางท่านไม่ได้มาแจ้งเราแต่ว่ามียอดเข้ามาแล้วก็จะป้อนนะคะ ป้อนให้หมดเลยนะคะ ป้อนให้หมดตามยอดที่เข้ามาเลยนะคะ มียอดเข้ามาเท่าไหร่คือป้อนตามจำนวนคะแนนที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวตาแต๊กจะกินแล้วตาแต๊กขอแล้วอาเทเลยนะคะเอากล้วยยี่สิบหวีนะคะ เอากล้วยด้วยยี่สิบหวีนะคะก็จะมี กะละมังอยู่สี่ใบนะคะกล้วยยี่สิบหวีเดี๋ยวให้แม่ควานนะคะ ก็จะเทเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สี่ หก นะคะก็จะใส่ไปนะคะเดี๋ยวตาแต๊กก็ยืนรอนะคะ ยี่สิบนะคะกล้วยครบแล้วแล้วก็ผลไม้สามสิบตะกร้าก่อนนะคะ จะไปทีละทีทีละรอบก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้น้องกินไปทีละทีละรอบทีละรอบนะคะ สาม สี่ ห้า เดี๋ยวนะคะก็จะเทเทไปนะคะ มีคนยืนเฝ้าแล้วตอนนี้แต่แต๊กยืนเฝ้าแล้วนะคะ สิบสี่ละ สิบห้าค่ะ ตั้งแต่จะได้อยู่ข้างหลังยี่สิบแล้วนะคะ อีกสิบตะกร้านะคะ เอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ห้าค่ะ หก สิบเจ็ด แปด สามสิบครบแล้วนะคะรอบแรกเราไปผลไม้สามสิบตะกร้ากล้วยยี่สิบหวีค่ะตาแต๊กขอบคุณค่าหน่อยเลยลูก นี่คุณยายนะคะคุณยายตกงานมาจากภูเก็ตนะคะแล้วก็จากพัทยานะคะก็จะมีน้องต๊อกแต๊กมีพี่วันดีนะคะแล้วก็แม่แบงค์อยู่ด้านหลังนะคะ เอ้ยเสียงดีจังเลยพี่วันดีขอบคุณค่ะหน่อยลูกขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะขอบคุณทุกๆคะแนนที่ส่งเข้ามานะคะแล้วก็กำลังป้อนน้องอยู่นะคะโอ้ยแต่คิวไม่ไหวแล้วแต่คิวไม่ไหวแล้ว แต่คิวไม่ไหวแล้วนะคะ
ให้ยาย
อันนี้ให้ยาย ให้ยายก่อนนะคะให้ยาย ให้ยายก่อน ก็เอาไปให้แม่แบงค์นะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ได้ทานกันแล้ว ขอบคุณทุกคะแนนเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ส่งคะแนนเข้ามาอุดหนุนนะคะ ป้อนอาหารน้องช้างนะคะ น้องช้างทั้งสี่เชือกได้ทานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจัด เดี๋ยวให้ทานเสร็จก่อนนะคะ แล้วก็จะจัดต่ออีกนะคะ อร่อยเลยนะคะ เด็กๆ นี่คุณยายกินอยู่ตรงนี้นะคะ คุณยาย คุณยายบุญช่วยอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ น้องตอกแตกอายุ น้องตอกแตกอายุสองขวบนะคะ พี่วดีอายุเก้าขวบ แล้วก็คุณแม่อยู่ด้านหลังอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็กินกันนะคะ กินกันอยู่นะคะ พี่วันดีนะคะแม่แบงค์น้องต๊อกแต๊กนะคะ กินกันอยู่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาน้องช้างนะคะ ทุกๆคะแนนที่ส่งเข้ามานะคะ เรารวมยอดแล้วก็อ่า แล้วก็เอาเอ่อเอามารวมยอดนะคะ แล้วก็เอามาแบบจัดเป็นผลไม้ให้น้องเลยนะคะ ก็มีคะแนนเข้ามาทุกๆคะแนนนะคะ ก็คือกี่คะแนนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคะแนนสองคะแนนนะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีเข้าส่งเข้ามานะคะยี่สิบคะแนนยี่สิบเอ็ดคะแนนเก้าสิบเก้าคะแนนอะไรเงี้ยก็มีนะคะ ก็คืออ่า ก็คือยอดเข้ามาแต่ว่าไม่มีคนแจ้งเนาะแม่ควานก็เลยไม่ทราบว่าเป็นของคุณท่านใดนะคะ ก็เลยก็เลยไม่ได้อ่านรายชื่อนะคะ แต่ที่อ่านรายชื่อก็จะเป็นรายชื่อที่เรารู้หรือทราบแล้วนะคะว่าเอ่อเป็นของท่านใดนะคะ ชื่ออะไรโอนเข้ามาเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คือทราบนะคะ แต่แต่บางจำนวนนะคะ ก็ไม่ทราบนะคะ เราก็เลยเอามารวมยอดแล้วก็จัดเป็นผลไม้เลยนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ทานกันอยู่นะคะอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะอันนี้เป็นรอบแรกไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้รอบที่สองนะคะรอบที่สองเราจะให้อ่าจะจัดเป็นผลไม้ สี่สิบห้าตะกร้านะคะแล้วก็กล้วยอีกสิบหวีนะคะก็จะเป็น สองพัน คะแนนนะคะ แม่ค้าเขาก็จะนับเทนะคะมีคนมายืนจ้องรอแล้วนะคะข้างหลังยืนโยกแล้ว ตอนนี้ได้ยี่สิบห้าตะกร้าแล้วนะคะ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบตะกร้าค่ะ เอ็ด สามสองสามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด แปดสามเก้า สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สอง สี่สิบสาม สี่ สี่ห้าค่ะเอาผลไม้สี่สิบห้าแล้วก็กล้วยสิบหวี นะคะ สอง สี่ หก แปด กล้วยเราก็จะหวีใหญ่ๆเลยนะคะเอาไปเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ให้เลยนะคะ รอบที่สองแล้วนะคะ คุณยาย คุณยายคุณยายบอกอ้าวผ่านไปได้ยังไงผ่านยายไปได้ยังไงเนาะนะคะ นะคะคุณยายได้กินแล้วแม่แบงค์อยู่ด้านหลังนะคะ ตอกแตกเดินวนอยู่แตกเดินวนอยู่ อ่าอันนี้ของตอกแตกพี่วันดีขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคะแนนนะคะที่ส่งเข้ามาให้นะคะแล้วก็รวบรวมนะคะแล้วก็จัดผลไม้หวานๆนะคะให้กับน้องๆช้างทั้งสี่เชือกเลยนะคะนี่เป็นช้างตกงานมาจากพัทยานะคะรอบแรกโควิดรอบแรกมาจากภูเก็ตนะคะโควิดรอบที่สามคุณยายตกงานมาจากพัทยานะคะพี่วันดีเป็นช้างตกงานมาจากภูเก็ตตั้งแต่โควิดรอบแรกเลยนะคะ น้องตอกแตกนะคะคุณแม่แบงค์นะคะ แม่แบงค์กับตอกแตกนี่อยู่โครงการนะคะตอกแตกเพิ่งจะได้เข้าโครงการนะคะเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะแต่ว่า ยังไม่ได้รับเงินเดือนหรืออะไรนะคะยังรอเซ็นสัญญานะคะเพิ่งจะได้จับฉลากเข้านะคะแล้วก็โชคดีมากเลยนะคะที่ตอกแตกได้เข้าร่วมโครงการนะคะตอนนี้เด็กๆก็ได้ทานกันแล้วนะคะขอบคุณทุกคะแนนมากๆเลยนะคะที่เมตตาน้องๆช้างนะคะแล้วก็รับชมนะคะเดี๋ยวคุณยายกินคุณยายต้องป้อนด้วยนะคะ อืมคำโตๆเลยค่ะ คำใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ โอ้ต๊อกแต๊กอร่อยเลยต๊อกแต๊ก ทุกคนอยู่คนละมุมเลยนะคะ ตอนนี้อยู่คนละมุมเลย ต๊อกแต๊กกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ อันนี้เป็นออเดอร์รอบที่สองนะคะ คุณยายอร่อยเลย น้องแต๊กก็อร่อยเลยนะคะ คนสวยดู กินอย่างมีความสุขเลยนะคะ มีโบกหูให้โชว์ด้วยนะคะ โบกหูโชว์ด้วยค่ะ แต่แต่คนสวย แม่แบงค์นะคะ พี่วันดี ค่ะ ดูวันดีถือกล้วยไว้ในงวงด้วยนะคะ เดี๋ยว โอ้ย พี่วันดีค่ะ โอ้ยจะหมดแล้วอ้ำโอ้ยทีเดียวเป็นหวีเลยนะคะ ดู กินเก่งมากเลยนะคะ แต่ละเชือกกินเก่งมากเลย ดูกิน หน้าฟินมากเลย เออเดี๋ยวคนนี้นะคะ คนนี้กินหน้าฟินมากเลยนะคะ ดู ผมตั้งๆด้วยนะคะ <laughs> น้องแต๊กผมตั้งเลย น้องต๊อกแต๊กคนสวย แล้วก็คุณยาย อร่อยเลยนะคะ อร่อยมากเลย อันนี้รอบที่สองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องๆก็ทานจะเสร็จแล้วนะคะ พี่วันดีหมดแล้ว <laughs> พี่วันดีหมดแล้วนะคะ กินอย่างรวดเร็วเลยนะคะ แม่แบงค์กินอย่างรวดเร็วเลย ขอบคุณค่ะ แต่ก็จะให้น้องๆทานไปจนหมดเลยนะคะ
เออมันไม่ ไม่ไม่ไม่เล่น เล่น เป็นยังไง นี้
แม่กินเสร็จแล้วพี่วดีกินเสร็จแล้วนะคะคุณยายก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะจัดนะคะอันนี้ จะใจค่ะเดี๋ยวจะจัดนะคะอันนี้อ่าเป็นของคุณธัญกิจหนึ่งร้อยคะแนนนะคะคุณปรารถนาห้าร้อยคะแนนแล้วก็คุณเกษมทรัพย์สองร้อยคะแนนนะคะเราจะจัดรวมกันนะคะทั้งหมดยี่สิบสี่ตะกร้าค่ะเดี๋ยวแม่ควานจะเทแล้วนะคะเทเลยนะคะยี่สิบสี่ตะกร้านะคะ ค่ะเนอะมีคนยืนรออยู่ด้านโน้นนะคะ นะคะก็จะเทนะคะเทใส่ตะกร้านะคะกระมังของเราก็จะมีอยู่สี่กระมังนะคะเพราะว่าเรามีอยู่สี่เชือกนะคะ สิบแล้วนะคะ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ห้า ยี่สิบแล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามยี่สิบสี่นะคะครบแล้วยี่สิบสี่ตะกร้านะคะเอาไปป้อนเลยนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เมตตาน้องนะคะอันนี้แม่ควานทราบทราบชื่อนะคะแม่ควานก็เลยอ่า เอ่ยนามนะคะแต่ว่าบางบางท่านส่งคะแนนเข้ามามียอดเข้ามาแต่ว่าอ่า ไม่มียอดเข้ามาแต่ว่าไม่ไม่มีคนมาแจ้งนะคะก็เลยบางทีก็เลยอาจจะไม่ได้อ่านเอ่ยนามนะคะอาจจะไม่เอ่ยนามอย่าเพิ่งแย่งกันเหรอลูกของอาพี่วันดีของเตงก็มีนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เมตตาน้องช้างทั้งสี่เชือกนะคะนะคะแม่แบงก็จะอยู่ด้านหลังนะคะคุณยายกำลังเอาไปให้อยู่นะคะ สาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะที่เมตตาน้องๆช้างนะคะ อร่อยเลยนะคะโบกหูใหญ่เลยนะคะ <laughs> โบกหูใหญ่เลยนะคะ <laughs> ได้ทานกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะดูมีความสุขมากเลยนะคะกินไปโบกหูไปด้วยนะคะ กินไปโบกหูไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เมตตาน้องๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะมีความสุขกิจการงานรุ่งเรืองนะคะคิดการสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ น้องคนเล็กนี่หน้าฟินหน้าฟินกว่าเพื่อนเลยอะน้องแต๊ค่ะเอ่อเพื่อนๆนี้คือเขาเล่นดินนะคะเล่นดินอืม อร่อยน่าฟินมากเลยนะคะดูโบกหูใหญ่เลยนะคะโบกหูใหญ่เลยแล้วก็จะเป็นคุณยายนะคะคุณยายอยู่ด้านนี้นะคะคุณยายก็อร่อยเหมือนกันนะคะวันนี้มืดฟ้ามาแล้วนะคะคุณยายอร่อยเลยนะคะน้องต๊อกแต๊กนะคะพี่วันดีกินอย่างฟินๆเลยนะคะอร่อยอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะแย่งกันอ่ะแย่งกันของตัวเองจะหมดแล้วนะคะตัวเองก็เลยยื่นงวงเข้ามาหยิบของน้องต่อ แม่ <laughs> สุดยอดเลยพี่วันดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะตัดรอบที่ สามนะคะรอบที่สามนะรอบที่สามรอบที่สี่รอบที่สี่นะคะรอบที่สี่อ่าอันนี้สามสิบตะกร้าสามสิบสามตะกร้ากล้วยหนึ่งหวีนะคะอันนี้จะอ่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เขาบอกว่าให้แบ่งไปให้คุณตานะคะคุณตาแก้วนินนะคะ จากคุณต้อมนะคะ หนึ่งพัน คะแนนนะคะอ่าฝากเอาไปให้คุณตาแก้วนินแล้วก็คุณแอนนะคะสองร้อยคะแนนนะคะก็ให้แบ่งไปให้คุณตานะคะเดี๋ยวเราก็จะแบ่งนะคะแบ่งตอนนี้ก็จะเพิ่มตะกร้าขึ้นมาจะเป็นห้าตะกร้านะคะเดี๋ยวแม่ควานเทเลยนะคะตอนนี้ก็จะเพิ่มกระมังเพิ่มตะกร้ามาเป็นห้าตะกร้านะคะจากเดิมสี่ตะกร้ารอบนี้มาเป็นห้านะคะเทเลยนะคะ ขอบคุณค่ะกระมังสีน้ำเงินนี้เราจะแบ่งเอา เอาไปให้คุณตานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เมตตาน้องต๊อกแต๊กแล้วก็ครอบครัวนะคะรวมไปถึงคุณตาแก้วนินนะคะสาธุบุญกับทุกท่านนะคะที่เมตตาน้องๆช้างนะคะ แบ่งอันคุณตาเยอะๆก็ได้แบ่งให้คุณตาเยอะๆ สาม มีคนยืนเฝ้ารออยู่ด้านหลัง ยืนโยกจ้องตะกร้าผลไม้อยู่ เดี๋ยวตะแตกตะแตกขอกินหน่อยค่ะขอชิมก่อนได้ไหมคะ แตกขอชิมหน่อยค่ะ เดี๋ยวแตกขอชิมหน่อยค่ะ แม่ควานกำลังเทนะคะ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด แปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสองสามสามเอากล้วยให้คุณตา เดี๋ยวเราจะให้กล้วยคุณตานะคะขอบคุณค่ะใส่ในกระมังตะกร้าคุณตานะคะสี่กระมังนี้ก็จะให้น้องช้างบ้านเรานะคะขอบคุณค่ะหน่อยลูก <laughs> ยังไม่แบงค์ขอบคุณค่ะอยู่ด้านหลังใจเย็นๆสิเด็กๆ นะคะ ป้อนให้แล้วนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ส่งคะแนนเข้ามานะคะแม่ควานก็รวบรวมนะคะแล้วก็จัดผลไม้นะคะให้น้องครบทุกจำนวนนะคะทุกคะแนนที่ทุกท่านส่งเข้ามานะคะไม่มีขาดไม่มีเกินนะคะเอาคะแนนทุกคะแนนมารวมกันแล้วก็เอามาป้อนนะคะหนูคุณยายนะคะคุณยายของเราอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะเดี๋ยวก็จะมีตะกร้านะคะที่เราจะเอาไปแบ่งให้คุณตาแก้วนินนะคะนี่ได้ทานกันแล้วนะคะ คุณยายนะคะน้องต๊อกแต๊กพี่วันดีแม่แบงค์อยู่ด้านหลังนะคะคุณยายกินอยู่ตรงนี้นะคะ น้องต๊อกแต๊กของเรากินอยู่ตรงนี้นะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆคะแนนเลยนะคะที่เมตตาน้องช้างนะคะแม่ควานก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะมีความสุขมากๆนะคะกิจการงานรุ่งเรืองนะคะคิดสิ่งใดนะคะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการเลยนะคะขอบคุณมากๆสาธุบุญกับผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านเลยนะคะที่เมตตาน้องๆช้างนะคะ ดูยายกิน ยายกินอร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ